สวัสดีค่ะนั่นก็กลับมาจากไต้หวันแล้วนะคะ ก็เป็นธรรมดาวันนี้กล้องใกล้มากเลย เอ่อเป็นธรรมดาที่เราจะต้องทำคลิปอวดของกันนะคะ ก็เอ่อของที่ได้มาจากไต้หวันเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเป็นของกิน ไม่ค่อยมีเครื่องสำอางให้ใครตื่นเต้นสักเท่าไหร่ เดี๋ยวแนนก็จะแบ่งเป็นสองคลิปแล้วกันนะคะ เป็นคลิปเอ่อไต้หวัน haul ของกินกับไต้หวัน haul beauty cosmetic ละกันเนาะ งั้นคลิปนี้เรามาเป็น beauty กันก่อนเลยดีกว่า เครื่องสำอางแล้วก็พวกอุปไอพวกความงามที่ได้จากไต้หวันไปไต้หวันทริปนี้นะคะ เริ่มจากออกจากประเทศซอยรางน้ำก่อนเลยดีกว่านะคะ อันนี้ยังไม่ได้แกะเลย แกะยากก็เลยแบบ อันนี้ก็อันแรกเป็น The Renewal Oil La Mer ค่ะ อันนี้คือก็อยากลองไม่รู้ว่าดีหรือว่าไม่ดียังไงแค่อยากลองก็เลยอ่ะลองซื้อมา แล้วแม่ก็ได้ birthday สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็เลยแบบเออลองอันนี้แกะแล้วเพราะว่าลองใช้ไปแล้วนะคะ อันนี้ Burberry อันนี้แนนลองเอ่อตัว fluid ของเขาตัว Makeup Base ของเขาแล้วดีมากก็เลยลองซื้อ Foundation มาด้วยเป็น Fresh Glow Foundation ของ Burberry นะคะ เดี๋ยวราคาจะขึ้นให้ไว้ในบล็อกแล้วก็ใต้คลิปแล้วกันนะคะ แล้วก็ Burberry เหมือนกันเป็น Fresh Glow Highlight อันนี้สี Highlight เหมือนจะมีอยู่สีเดียว จริงๆ อยากได้ contour มากๆ แต่ว่าหมดของหมด เดี๋ยวเดือนหน้ามีบินอีก เราขอให้มีของให้เราซื้อละกัน ถ้ามีเดี๋ยวจะเอามาห่ออีกนะคะ แล้วก็อีกอันนี้เป็น Dior Addict Fluid Stick ค่ะช่างซื้อมาสองสี สีสามสามแปดอุ้ยลูกแม่หล่น สีสามสามแปดคืออันนี้ นี่ใช้อยู่ สีติดทนมากแล้วก็ดีอะไม่ต้องใช้ลิปบาล์มเลยค่ะ เติมได้แต่ว่าสีไม่สีติดทนคือสีไม่ได้ติดทน สีแน่น pigment แน่น สีออกเลย แม้จะเป็นแบบเนื้อ liquid แต่ว่าสีติดแน่น แต่ไม่ติดทน กินน้ำกินอะไรหลุดเร็วมากค่ะ แต่ดีอยู่ชุ่มชื้นในอีกสีหนึ่งคือสีเจ็ดห้าสามนะคะ ออกแดงๆ แล้วก็อันนี้ชิ้นสุดท้ายจาก King Power นะคะ เป็น Eye Palette ของ Lunasol อันเนี้ยอยากได้มาเป็นปีแล้ว เห็นที่ญี่ปุ่นแบบขึ้นอันดับหนึ่งตลอดเลยแล้วสีอันเนี้ยค่ะรุ่นเนี้ย Skin Modeling Eye สีศูนย์หนึ่งเนี่ยค่ะ ขาดตลาดมากที่ญี่ปุ่นหาซื้อได้ยากมาก แล้วก็เหมือนเคาน์เตอร์ที่ไทยก็จะซื้อไม่ได้แล้วเหมือนกัน มันจะออกแบบเบจเบจหน่อย สีแบบ neutral อะค่ะ นี่ ลองใช้แล้วสวยดี ใช้ง่ายเนื้อแบบเนื้อดีมาก ถ้ารู้งี้แบบซื้อนานแล้วอะ
ชิ้นหนึ่งที่ลืมไปซื้อจาก Duty Free นะคะ คือตัว Clinique ค่ะ Liquid Facial Soap Extra Mild สำหรับผิวแห้งแบบ very dry to dry นะคะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายไม่มีฟองเลย นี่ลองใช้แล้วก็ Cetaphil นั้นใกล้หมดแล้วนั้นก็เลยซื้อตัวนี้มาลองแทน Cetaphil ค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นของที่ได้จากไต้หวันมาบ้ากันบ้างค่ะ แบ่งออกเป็นพวกบำรุงกันละกันสกินแคร์พวกอะไรที่กินแล้วสวยนะคะ จากภายในก่อนเลยภายในภายนอกสกินแคร์ทั้งหลาย อันแรกค่ะ อันนี้เจอที่เซเว่นนะคะ อืมคือคล้ายนีเวียมาก แล้วแนนอ่านส่วนผสมข้างหลังนี่มีภาษาอังกฤษอยู่ก็คือคล้ายนีเวียมาก <coughs> ก็เลยลองดู เพราะว่าส่วนใหญ่ของที่นั่นแบบเครื่องสำอางส่วนใหญ่มีแต่ของญี่ปุ่นทั้งนั้นเลย ก็เลยพยายามหาอะไรที่มันแบบไต้หวันเนาะ นี่เนื้อครีมเป็นสีขาว กลิ่นแบบน้ำอบประเทศไทยมาก ก็เดี๋ยวจะลองรีวิวในบล็อกดูนะคะ ลองใช้ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปใช้ส่วนไหนของร่างกายดี แต่จะลองที่หน้าดีไหม เดี๋ยวขออ่านส่วนผสมก่อนอีกทีนึง แต่กลิ่นนี่รู้สึกฉุนมาก โบราณมากเลย บำรุงอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่ก็เจอที่เซเว่นเหมือนกัน โอกุมะนะคะ คือโอกุมะเนี่ยดังในเมืองไทยมานานแล้ว นั่นก็ไม่เคยลองเลย เพราะว่าแพ็กเกจมันไม่สวย มันเชยได้อีกอะค่ะ ก็เลยไม่เคยคิดว่าจะลอง แต่ว่าเจอในเซเว่นไซส์เล็ก แล้วก็เห็นแบบกล่องดึงดูดมาก มีคุณลุงคนนี้ ซึ่งก็อ่านไม่ออก อาจจะเป็นเจ้าของหรือเปล่า นะ แล้วก็แบบ เออ ก็ดึงดูด เป็น Water Secret มีรหัสแบบหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งวัน ไม่รู้ละว่าคืออะไร แต่ก็ อ่ะ ลองดูว่าจะดีไหม ไซส์เล็ก เจอในเซเว่นนะคะ เอ่มแล้วก็บำรุง อ่ะ เป็นลิปบาล์มค่ะ อันนี้ลิปบาล์มอันนี้ไม่รู้จักเหมือนกัน แล้วก็มันเห็น made in ไต้หวันนะคะ นั่นก็ซื้อมาห้าอัน เพราะนั่นเป็นคนที่ชอบลิปบาล์มมาก อย่างที่บอกว่ามีปัญหาปาก ก็เลยชอบลองลิปบาล์มหลายๆแบบหลายๆยี่ห้อ เป็นงานอดิเรกนะคะ เอ่ออันนี้ก็ซื้อมาร์คมาค่ะ จริงซื้อ Innisfree มาด้วย แต่ว่าลองใช้ที่ไต้หวันไปหมดละ อันนี้เป็นมาร์คคิตตี้นะคะ ก็ซื้อมาฝากเพื่อน น่ารักดี นี่ ซื้อที่ drugstore ของไต้หวันเนี่ยแหละค่ะ อันนี้ made in เขาซื้อลิขสิทธิ์ Sanrio มาค่ะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามาร์คผลิตที่ไหน แต่ว่ามันไม่มี mineral oil ไม่มีสี ไม่มีคือเหมาะกับคนผิวแพ้ง่าย ก็เลยคิดว่าเพื่อนใช้ได้ ทุกคนใช้ได้ ซื้อเป็นของฝากน่าจะคนคนได้รับน่าจะชอบนะ ต่อมาถ้าใครดูใน ไอ จี น่าจะเห็นแล้วนะคะ ว่านี่ <laughs> ยาบำรุงคือเขาก็ออกโฆษณาที่ทีวีด้วยนะ เขามีทั้งหมดมีสีเขียวด้วย แล้วก็มีสีชมพูอ่อนอีกอันหนึ่งมีทั้งหมด ห้า สี แนนชิมแล้ว สอง สี รสชาติเหมือนยาหมอเสงเลยใครเคยกินบ้าง คือเหมือนเลยแต่แค่เหมือนแบบมีรสเปรี้ยวๆหวานๆให้กินง่ายขึ้นมานิดนึง ก็เลยลองซื้อมาอีกนะคะ คือแต่ก่อนแนนเคยกินยาหมอเสงนะ เรารู้สึกว่าเลือดไหลเวียนดีมาก แล้วก็ ประจำเดือนมาเยอะ ไม่ปวดท้อง คือกินแล้วดีมากเลยอะอยากกลับไปกินอีกแต่ว่าตอนไม่ได้กินมาหลายเดือนแล้ว เรื่องผิวพรรณ หมดแล้วค่ะสำหรับบำรุง เรามาต่อกันที่เมคอัพเลยดีกว่า ลืมค่ะ ลืมมาสก์ไป ในหมวดสกินแคร์บำรุงนะคะ มาสก์ของ Beauty Diary นะคะแนนซื้อไข่มุกดำกับรังนกมา จริงๆก็ไม่ได้คาดหวังว่าไข่มุกดำหรือน้องรังนกเนี่ยจะช่วยให้ผิวแบบสะพรึงอะไร แต่ว่า เออก็เห็นแปลกดีก็เลยลองซื้อมานะคะ แล้วก็ไม่เคยลอง Beauty Diary เลย ถึงแม้เขาจะมีขายในเมืองไทยก็ตาม ก็ยังไม่เคยลองก็เลยเออเห็นราคาไม่แพง ก็เลยลองซื้อมา สำหรับเมคอัพนะคะ เอาเล็บก่อนละกัน อันนี้เป็นยาทาเล็บ Ciate collab กับ Olivia Palermo ค่ะ แนนชอบโอลิเวียมาก ก็ที่ไทยตอนที่เขามาขายที่ Sephora เนาะมันก็ไม่มีไซส์มินิ แล้วก็จัดเซ็ตกล่องน่ารักแบบนี้ ก็มีอยู่แค่ สาม สี อันนี้ หนึ่ง สอง สาม ไม่มีสีนี้ด้วย ก็เลยรู้สึกว่าเอออันนี้คือโอกาส แล้วเจอที่ร้านขายยา drugstore ชื่อโทโมสึนะคะ เป็นร้าน drugstore ของญี่ปุ่น ไม่รู้ไปขายได้ไงเหลือกล่องสุดท้ายด้วยดูแบบดู label คือ เน่าๆมากสติกเกอร์แปะภาษาจีนคือเน่ามากก็เลยแต่ว่า ต้องซื้อรู้สึกว่าบุยคือดวงที่เราเจอ เมคอัพนะคะ นี่ Maybelline Hyper Sharp Wing คือที่ไทยก็มีแหละค่ะอันเนี้ยเนี่ยแล้วก็เป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยแพ็กเกจแต่ว่าที่ไต้หวันถูกกว่า เดี๋ยวราคาของของทั้งหมดนั้นจะลงไว้ใต้คลิปกับในบล็อกนะคะ ก็เห็นคนญี่ปุ่นรีวิวว่าใช้ง่ายมากเขียนง่ายมากก็เลยอ่ะลองซะหน่อย ต่อไปเป็นมัสคาร่านะคะของ Maybelline เหมือนกันเป็น Sensational หรือเปล่าชื่ออะไร Sensational Lash Sensational นะคะ อันนี้ที่ไทยก็มีแต่ว่าถ้าใครมีอยู่ก็จะรู้ว่าแพ็กเกจไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นเงาเงาแต่ของไทยมันเป็นด้านๆสีชมพูแบบกะปิกะปิอะค่ะ อืมนันไม่ค่อยชอบแพ็กเกจของไทยเท่าไหร่ ที่ไม่รู้ว่าเขาแบ่งประเทศยังไงแต่ที่ญี่ปุ่นน่ะก็เป็นสีแบบนี้ แล้วก็ มีแต่คนบอกว่าดี ทั้งคนญี่ปุ่น ทั้งคนหลายชาติเลยที่เขาลองเขาบอกว่าดีแบบขนตาเรียงเส้นสวยมากก็เลยสอยมาลองนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังว่าดีหรือเปล่า มาที่ makeup อันสุดท้ายแล้วค่ะ นี่เป็น Canmake นะคะ ไม่รู้จะของไต้หวันแบรนด์ไต้หวันไม่ค่อยรู้จักก็เลยแบบ ไม่ค่อยได้ซื้อ makeup อะไรมา ก็กลายเป็นของญี่ปุ่นของ Maybelline อะไรต่างๆ ของ Canmake ค่ะ อันนี้คนญี่ปุ่นบอกว่าดีมาก แล้วก็ราคาถูกกว่าที่ไทยเนี่ยก็เลยซื้อมาแนนซื้อมาสองสี อันนี้แกะลองแล้วเบอร์หนึ่งสีกับอันนี้เป็นสีแบบ อืมศูนย์ห้านะคะ เป็นสีออกแบบ coral ส้มอมชมพูหน่อย แล้วก็มี glitter วิ้งวิ้งนิดนึงก็ปัดสีเบอร์
นิดนึง
เมื่อกี้เบอร์อะไรหนึ่งสี่ มันจะแบบเหมือนเลือดฝาด กันที่หมวดของใช้กันบ้างนะคะ ของใช้เนี่ย อันแรกที่แปรงลิ้น <laughs> คืออยากได้มานานแล้วค่ะ ที่ทำความสะอาดลิ้นเวลาแปรงฟัน ปกติใช้แปรงสีฟันมันก็รู้สึกว่า เออมันยังไม่สุดเนาะก็อยากได้ที่แปรงสีฟันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะคะ ซื้อในห้างโซโก้ ไม่รู้ว่า drugstore ทั่วไปอาจจะมีแต่พอดีแบบเออแวะโซโก้ก็เลย ก็เลยซื้อมาค่ะที่แปรงลิ้น <laughs> แล้วก็อันนี้อันต่อไปโอเคสำลีนี่ <laughs> สำลีแบบโปรดเลย คือจริงๆที่บ้านก็มีในสต็อกอีกเลยอีกหลายกล่องมาก แต่ว่ามันอดใจซื้อไม่ได้เนาะถ้าหมดเราก็ไม่รู้ทำไง เพราะมันมันดีจริงๆ อันนี้แนะนำราคาไม่ต่างกับญี่ปุ่นเลยค่ะ ต่อไปของใช้เป็นของใช้ส่วนตัวส่วนตัวของผู้หญิง คือแนนก็ไปซูเปอร์ เวลาไปต่างประเทศเนี่ยชอบไปซูเปอร์ชอบชอบไป convenience store เพื่อดูของว่ามันต่างกับเมืองไทยไหม เพราะว่าการที่เราดูของเหล่านั้นมันจะบ่งบอกวิถีชีวิต แล้วก็มองเห็นอะไรในในประเทศนั้นๆ ในในประชาชน ท้องถิ่นนั้นๆน่ะนะคะ สิ่งที่สอยมาก <laughs> แผ่นอนามัยค่ะ หอมมากอันนี้ของโซฟีนะคะ แล้วก็ผ้าอนามัยแบบกลางคืนของโซฟี แล้วก็แบบกลางวันของโซฟี จริงๆแล้วทั้งหมดนี้เขาก็เป็นภาษาจีนแต่ว่านั้นว่าคุณภาพเขาอะเหมือนญี่ปุ่นเลยคือของไทยก็ดีนะ ปกติเอาแนนก็ใช้ยี่ห้อนี้ไม่อายจะพูดเลยนะ อย่าหาว่าเป็นเรื่องอะไร ถือว่ามันเป็นชีวิตมนุษย์เป็นชีวภาพนะคะ ชีววิทยาแล้วกันเนาะก็ใช้ของโซฟีแล้วก็ ก็รู้สึกส่วนตัวใช้ชอบใช้โซฟีแล้วแล้วรู้สึกว่ามันเออมันก็ดีแล้ว แต่ก็พอใช้ของญี่ปุ่นไต้หวันนะคุณภาพเหมือนกันเลยคือแห้งมาก แห้งสบายมากจริง เป็นพิเศษกว่าของไทย ไม่รู้ว่าเพราะอะไร โอเคสำหรับของใช้นะคะ หมดแล้วเหลือแต่ของกินและของใช้อีกอันนึง อันนี้เป็นซองใกล้ตรุษจีนแล้วก็เลยซื้อมาเพราะว่าเดี๋ยวเนาะเราก็ด้วยอายุเราก็เลยต้องมอบ แต๊ะเอียให้กับ น้องหลานอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยซื้อมาถูกมากเลย ยี่สิบห้า หยวนเอง ซองหนึ่งซองหนึ่งในนี้เขาก็มีอยู่ประมาณน่าจะห้าซองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขายที่ convenience store ทั่วๆไปก็ที่ของกินบ้าง
มา
ของกินนะคะ อันนี้เป็นชาค่ะ ดอกเก๊กฮวยของไต้หวัน คือแนนชอบกินชาดอกไม้มากๆ มากๆ มากๆเลย ก็แบบอยากจะทำไปถึงธุรกิจเลยสำหรับพวกชาดอกไม้เนี่ยคือชอบจริงๆ รู้สึกมีความสุขที่กินนะคะ ก็เลยอันนี้เป็นอันนึงจริงอยากได้กุหลาบ แต่ว่าหาไม่เจอไม่รู้ซื้อที่ไหน เจอดอกเก๊กฮวยก็เลยซื้อมา แล้วก็เป็นพวกมาม่าค่ะ ก็หาอ่านรีวิวนะ เขาบอกว่ายี่ห้อนี้อร่อย กับ อันนี้อร่อย ก็เลยลองเอามา แต่ก็ไม่ยังไม่ได้อ่านว่ามีส่วนผสมของเนื้อหรือเปล่านะคะ ก่อนใครซื้อก็ลองดูก่อนนิดนึงเนาะ อันนี้อันนี้เป็นหมู อันนี้เป็น อืม ไม่แน่ใจเดี๋ยวดูมันจะใช้เวลาเดี๋ยวคลิปยาวเนาะ แล้วเอ่ออันนี้ แล้วก็สองอันนี้ ยี่ห้อนี้คือแบบทำหลายสีมากอะค่ะ แล้วก็อันนี้ นี่น่ากินมากเลยยี่ห้อนี้ดัง ก็คือที่เอ้ไม่ใช่ยี่ห้อนี้คือสามรุ่นนี้ที่แบบดูรีวิวแล้วเขาบอกว่าอร่อย รีวิวคนญี่ปุ่น นี่สามอันนี้นะคะ ไปก็เป็นของดังของไต้หวัน นี่ เอ่ออะไรอะ pineapple cake นะคะ อันนี้คือแนนซื้ออันนี้มาแล้วก็คือมีหลายร้านมากเราก็ไม่รู้ว่าไหนอร่อยเนาะแล้วจริงๆซื้ออีกมาอีกด้วย แต่ว่าแฟนเอาไปที่ออฟฟิศและไปแบบเป็นของฝากที่ออฟฟิศเขาก็เลยเอาไปแล้ว ก็เลยไม่มีเอามาโชว์ให้ดู นอกจากนั้นก็มีอันนี้ค่ะ นี่ขนมเปี๊ยะเผือก นี่คือเพื่อนเพื่อนสนิทไปไต้หวันแล้วเคยซื้อมาฝากแต่จำไม่ได้ว่ายี่ห้ออะไร แล้วรู้สึกอร่อยมากก็เลยซื้อมาหลายกล่องเลย อืม แล้วก็ อีกอันหนึ่งนี่เหมือนกันค่ะไอ้ pineapple cake แต่อันนี้เหมือนเดลิยาถ้าใครไม่รู้ว่าเขายังอยู่หรือเปล่า มันจะเป็นแบบว่า เป็นมันไม่ได้เป็นแป้งธรรมดา มันจะแบบทาทาไข่แดงด้วย แล้วก็เป็นไส้สับปะรด อืม อันนี้ซื้อที่ทำซุยนะคะ เหมือนแบบเขาเขียนว่าทำซุย น่าจะเป็นของแบบว่ามีเฉพาะที่ทำซุยหรือเปล่า แต่ว่าดูจากแผนที่แล้วก็มีทั้งไทเปมีหลายหลายกระจายไปแต่เดิมดั้งเดิมคงน่าจะเป็นร้าน original สาขาใหญ่เขาน่าจะเป็นแบบที่ทำซุยในไทเป ของกิน หมดแล้ว แค่นี้เองสำหรับทริปนี้ นี่ของอยู่เท่านี้ค่ะสำหรับเหอของไต้หวัน haul ทริปนี้คลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย